สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้ทุกท่านนะคะกำลังอยู่กับช่องเพียรชาแนลนะคะ พี่น้องจ๋า ก็สำหรับของวันที่ 8 นะคะ พี่น้องจ๋า เจาะไม่แตกนะคะ มาแต่ตัววิ่งนะคะ มาแต่ตัววิ่งมาลาวสตาร์นะคะ มาลาวจำปาสักนะคะ ตัววิ่งตัวเด่น ตัววิ่งมาตัวเด่นหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า วิ่ง 3 กับ 9 เนาะพี่น้อง ตัว 9 มากับ 3 นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับคู่เจาะหลุดไปนะคะ ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ไปตามต่อนะคะ สำหรับวันที่ 9 เนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำเนาะ ชมอย่างมีสตินะคะ ชมเพื่อความเพลิดเพลิน ความบันเทิงนะคะ ไปตามต่อนะคะ สำหรับวันที่ 9 ค่ะ วันที่ 9 วันที่ 9 เดือน 4 ปี 64 นะคะ แนวทางลาวสตาร์นะคะ บวกลาวจำปาสักนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพียรชาแนลด้วยนะคะ แอดเพียรเหมือนเดิมนะคะ แอดเพียร พี่เพียร น้องเพียรนะคะ ยายเพียรก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับเข้ามา พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เด่นนะคะพี่น้อง ลืมเขียนชื่อสูตรอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า สูตรวัดใจนะคะ เด่น 7 นะคะ และเด่น 4 นะคะ วิ่งนะคะ ก็ยังวิ่ง 4 และ 3 นะคะ เดี๋ยวเจาะกันเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เจาะกันเลยเนาะ 79 78 77 74 73 ส่วน 4 ก็จะมี 40 โอ้ยตกใจหมดพี่น้อง 41 42 43 44 นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ทุกอย่างทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะ พี่น้องสามารถวิ่งรูดได้เนาะบางทีก็อาจจะรูดไม่ถึงนะคะ พี่น้องจ๋า 40 41 นะคะ ตัวที่ชอบ แล้วก็ 44 ส่วน 7 ก็จะมี 79 78 นะคะ แล้วก็773 นะคะ พี่น้องจ๋าชอบ 73 นะคะ พี่น้องเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรคำนวณตัวเลขนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าพี่น้องชื่นชอบนะคะ แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ไม่ว่ากันเนาะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ฝากนะคะ ขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้พี่น้องนะคะ ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆนะคะมันๆปังๆทุกๆท่านเลยนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ